สวัสดีค่ะโซเชียลค่ะตอนนี้เราอยู่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่ออะไร
เพื่อ
จักรยาน เพื่ออะไรชีวิตดีดีสามกิโลกับการมาช้อปปิ้งตลาดแล้วก็ไปกลับโรงแรมไม่รู้ว่าที่กูกินมานี่มันหมดไปแล้วนะคะที่กูกินมากูจะกินมาทำไมกันเนี่ย เส้นทางอีกยาวไกล ไปค่ะไปแก๊ปสู้สู้แก๊ปคนเก่งแก๊ปคนเก่งแก๊ปปั่นได้แก๊ปทำได้
ที่กินมาคือหมดแล้ว
<laughs> ที่กินมาเกลี้ยงแล้วไปค่ะโอ้สุดยอดเลยโคสตองเลยตายเหอะโอ้แข็งแรงมากสุดลูกหูลูกตานะครับถนนเราสุดลูกหูลูกตาดูสุดลูกหูลูกตาไปเลยยาวๆสองโล แก๊ปสู้สู้
มึงไม่ต้องบอกระยะทางกูได้ไหม
แก๊ปคนเก่ง แก๊ปทำได้
บอกก็ท้อ
แก๊ปทำได้แก๊ปคนเก่งเอาแก๊ปสู้สู้ไอ้แก๊ปสู้สู้ไอ้แก๊ปไม่เหนื่อยไอ้แก๊ปไม่เหนื่อยไอ้แก๊ปสู้สู้ไอ้แก๊ปคนเก่งไอ้แก๊ปทำได้ไปไปไป
กูเหนื่อยแล้ว กูเหนื่อยแล้ว
map ค่ะไปพร้อม map and ไม้ตีหมา ไปพร้อม map and ไม้ตีหมา ชีวิตดีดีๆเที่ยวเมืองกาญจนบุรี นั่งสบายลมเย็นๆบรรยากาศสดชื่นด้วยโอโซนและอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ องศา ในอากาศของภาคฤดูฝนตกช่ำๆหัวเปียกๆเหงื่อแฉะๆเหงื่อไหลลงตูด โอ้มึงเขาแซวมึงเขาแซวมึง
เพื่ออะไร
สวยแหละสวยเฮี้ยเลยสวยมาก สวยเพื่อนเราสวยค่ะ อย่านะฉันมีกล้องแล้วนะ อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ โอ้ยสนุกมากเลยสนุกมากเลยเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยสนุกมากเลยแต่นี่จะตายแล้วจ้ะไอ้แก๊ปสู้สู้แก๊ปคนเก่งไอ้แก๊ปทำได้ไอ้แก๊ปทำได้ไอ้แก๊ปสู้สู้
ข้างหน้ามีปั๊มนี่หว่า
เพื่ออะไรจอดเติมน้ำมันก่อนจอดเติมน้ำมันก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะจอดเติมน้ำมันกันนะคะเพราะว่าตอนนี้คนขับก็เริ่มไม่ไหวแล้วน้ำมันจะหมดแล้วค่ะ สุดลูกหูลูกตา ตรงไปเลยอีกหนึ่งกิโลสามเมตรอย่าไปอย่าไป